ดีครับ อยู่กับผมออตโต ในคลิปนี้ผมจะมาพูดคุยเกี่ยวกับตัวละครใหม่ที่จะเข้ามาต่อจากตู้ dan heng มังกร แล้วก็ตู้ของ Black Swan ครับ นั่นก็คือสาวน้อยสุดแสนน่ารัก นิสัยแบบใส่กริ้งใส่กริ้งเลย <laughs> เป็นตัวละครที่หลายๆคนหลงรักก่อนที่เราจะเล่นเนื้อเรื่องนะครับ นั่นคือตัวของฮานาบินั่นเอง <laughs> แต่พอเล่นเนื้อเรื่องแล้ว โอ้โห เอาจริงนะ ขอโทษนะ คือแต่ก่อนน่ะผมมองว่าน้องอ่ะเป็นเหมือนกับเป็นเด็กน้อยสุดแสนน่ารักอ่ะ แต่พอเล่นเนื้อเรื่องนี้ขออนุญาตพูดนะครับ บอกเป็นเด็กเวรเลย <laughs> น้องแม่งแบบเนื้อเรื่องแม่งแบบโอ้โหแบบผมกำหมัดหนักมากอ่ะ คือน้องทั้งแบบปากแซบปากดีนะฮะ รวมถึงวีรกรรมของน้องนี่ก็แบบป่วนไปทั่ว แต่ก็เข้าใจแหละว่ามันคือเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องก็ชวนหมั่นไส้นะครับ แต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงเรื่อง gameplay หรือเรื่องความสามารถตัวละครน่ะ ผมมองว่าตัวละครตัวนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆกันในคลิปนี้ครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากันสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาช่องทางในการเติมเกม Honkai Star Rail ผมแนะนำเลยเพื่อนๆ ดีแจ่มแมวแวววับมากๆนะครับ เติมที่ PowerPay เพื่อนๆแค่แจ้งเลข UID ให้กับทางร้าน PowerPay แค่นี้เพื่อนๆเลือกได้เลยว่าอยากเติมแพ็คไหนครับ ปึ้งเด้งเข้า ID เลยแบบโคตรเร็วโคตรไว แนะนำเลยเพื่อนๆแบบคุ้มมากๆ ไม่ว่าจะเป็น BP หรือว่าจะเป็นแพ็ครายเดือนนะครับ แพ็ครายเดือนก็เติมแค่แบบไม่กี่ร้อยบาทเอง หรือใครที่กำลังเตรียมแพ็คใหญ่ก็สามารถที่จะเติมได้เหมือนกันครับผม ลิงก์ของ PowerPay อยู่ใต้คลิปเลย คิดจะเปย์ต้องคิดถึง PowerPay อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นตัวละครของฮานาบิกันครับ ผมจะพูดเท่าที่พอพูดได้ละกัน เพราะเรายังลงรายละเอียดพวกตัวคงตัวคูณอะไรแบบนั้นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้องรอให้ตัวละครใกล้เข้าก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ Official เขาได้เปิดเผยข้อมูลมาสักประมาณหนึ่งเราถึงจะคุยแบบรายละเอียดได้ เดี๋ยวผมจะมีคลิป preview โดยละเอียดแยกให้นะ อันนี้จะให้แบบเพื่อนๆฟังเอาไว้ประกอบการตัดสินใจไว้ก่อน ว่าจะข้ามตัวละครฮานาบิหรือจะเปิดตัวละครตัวนี้ดี จุดเด่นแรกของฮานาบิครับ เขาสามารถ buff crit damage ให้กับตัวละคร DPS ในทีมของเราได้ แล้วไอการ buff crit damage เนี่ยมันจะอิงจากค่าเปอร์เซ็นต์ crit damage ของตัวของฮานาบิเอง เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้คล้ายๆกับโบเนียละกัน แต่ไม่ได้เหมือนกับโบเนีย 100% นะ คือยิ่ง crit damage เยอะก็ยิ่ง buff เพื่อนได้แรงนะครับ ส่วนต้องทำ crit damage ไว้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงเนาะ และไอ้ buff crit damage อันเนี้ยโคตรดีเลยเพื่อนๆ เพราะว่าสามารถ buff ได้นานจนกว่า DPS ของเราจะเข้า turn แปลว่าอะไรครับ สายโจมตีต่อเนื่อง โอ้โห ชอบเลยนะฮานาบิ ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเล่นด็อกเตอร์เรโชเป็นสาย hyper carry ก็จะมีจังหวะที่ด็อกเตอร์เขาปาช็อคตอนที่เข้า turn แล้วก็ตอนที่โจมตีต่อเนื่องมันก็คือนอก turn แล้วใช่ไหมครับ ในจังหวะนั้นอ่ะฮานาบิจะได้รับ buff จากด็อกเตอร์ด้วย พอด็อกเตอร์เข้า turn ฮานาบิก็ buff ใหม่ โอ้โหอันนี้คือโคตรดีเลย หรือในเคสของ jing yuan jing yuan น่ะบางทีอ่ะเวลาเราเอาโบเนียดึงใช่ไหมครับเขาได้ buff ตอนที่เขาเข้า turn แต่ Lightning Rod หรือเทพสายฟ้ามันไม่ได้รับ buff ไปด้วยไงแปลว่าถ้าเกิดคุณเล่นกับฮานาบิถ้าเกิด Lightning Rod เนี่ยมันไปลงโป้งใส่มอนก่อนแล้ว jing yuan ค่อยเข้า turn แล้วค่อย buff อีกรอบหนึ่งมันก็จะได้รับ buff เหมือนกันครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆเพราะ buff มันอยู่นาน ทีนี้ความสามารถยังมีเรื่องของการเร่ง action ให้กับตัวละคร DPS อีก อย่างที่บอกว่าคล้ายๆกับโบเนียมันเหมือนกับเป็นการดึง turn ขึ้นมาครับ แต่ก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆแบบ 100% เลยซะทีเดียวครับ ทีนี้แปลว่าเวลาเราเล่นกับฮานาบิมันจะมีเคส ที่ใช้คำว่าหลายๆเคสเลยก็ได้ ตัวละคร DPS เราอาจจะไม่ต้องใส่รองเท้า speed ก็ได้ครับ หรือยกตัวอย่างถ้าเราเล่นกับ dan heng มังกรเนี่ยน่าสนใจมากเพราะ dan heng มังกรจะได้2 action ต่อ1 cycle เลยว้าว ทีนี้ครับจุดเด่นอีกจุดเด่นหนึ่งครับ เรื่องการปลด limit แต้ม skill ครับ บวกเพิ่มอีก 2 โอ้โห คือแต้มแบบเยอะล้นมากๆ แล้วพอกด ulti นะครับ แจกแต้ม skill ให้อีก 4 แต้ม โอ้โห มังกรชอบ QQ ชอบ หรือตัวละครที่แบบต่อให้มันใช้แต้มน้อยนะ แต่ทีเนี้ยเราสามารถให้ตัวละคร sup ตัวอื่นในทีมอะสแปมแต้ม skill ไปได้เลยครับ มันก็เล่นได้อยู่ดี ตัวละครตัวนี้จึงเป็นตัวละครที่เล่นได้หลากหลายทีมมากๆ แถมมีการแจกโบนัส damage ให้อีก โอ้โห พูดแค่จุดเด่นแค่นี้ก็ดูน่าสนใจมากๆแล้วนะ การมาของฮานาบิจึงเป็นข่าวดีของใครหลายๆคนที่เป็น main dan heng มังกรครับ ตอนนี้ dan heng มังกรก็จะมีทีมที่ดีที่สุดเป็นทีม The Best เลยประกอบไปด้วย dan heng มังกรเอง แล้วก็มีฮานาบิ buff แจกแต้มใช่ไหมแล้วก็ buff crit damage ครับ มีหัว buff ATK 40% แล้วก็สามารถ heal ล้าง debuff ได้อีก แล้วก็มีทิงหยุนครับที่ buff ATK แล้วก็ buff Energy แล้วหัวที่สามารถแจก Energy ทั้งทีมอีกนะ โอ้โห คือคุณวน ulti กันเมามันเลยอะถ้าแต้มมันเหลือก็ให้ทิงหยุนสแปมแต้มไป ulti มังกรคุณก็จะมาตลอดครับ แล้วคุณก็จะมีแต้มใช้ตลอดครับ โอ้โห คือทีมเนี้ยผมบอกเลยแบบทั้งแรงทั้งมัน คือน่าจะเป็นทีมหนึ่งที่ทำ damage ต่อ cycle ได้สูงมากๆ และน่าจะมีโอกาสที่อาจจะทำ0 cycle 1 cycle อะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะครับใน MOC ชั้น 12 และสำหรับคนที่เป็น main น้อง QQ ก็ไม่แพ้กันครับ โอ้โห สะใจเลย ได้ตัวแจกแต้มมาจั่วไพ่ไปแล้วก็ปาปั๊บนะครับ ทีนี้ให้ตัวของฮานาบิดึง turn เข้ามาใหม่ปุ๊บ แล้วก็ปาปั๊บอีกรอบนึง โอ้โห มันน่ะ คือเล่นมังกรมันและเล่น QQ นี่ก็มันไม่แพ้กันครับ แล้วแถมได้ทีม mono quantum ไปเล่นด้วย แปะจุดอ่อนยังไงก็ออกควอนตัมแน่นอนแบบ 100% ครับ พอเราพูดถึง mono quantum ก็จะมีทีมของเซเล่เซเล่เนี่ยคุณ spam skill E ได้เลย แล้วก็ spam Silver Wolf ได้เลยครับ กด skill กันแบบมันๆ กดใช้ไปแบบไม่ต้องเสียดายแต้มเลย <laughs> กดให้มอนมันแบบรู้สึกผิดว่าแบบเอ้ยมึงไปเอาแต้มมาจากไหนเยอะวะถ้าเกิดมึงมีเยอะขนาดนี้อ่ะโอเคกูรับไว้เองก็ได้นะครับแล้วเซเล่ก็แบบเกี่ยวหน้ามอนรัวๆๆแล้วก็ ulti ปับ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 โหอันนี้ก็เมามันเหมือนกันนะครับหรืออย่างที่ผมบอกไปว่าเล่นกับ jing yuan jing yuan เนี่ยเล่นกับฮานาบิได้ดีเพราะว่าตัวของ jing yuan จะสามารถเล่น build ที่ไม่ต้องทำ speed ได้เราให้ตัวของฮานาบิดึงเร่ง action ขึ้นมาปึ้มทีนี้นะครับ buff เนี่ยมันอยู่นานด้วยพอมันอยู่นานสิ่งที่เกิดขึ้นคือ Lightning Lord จะได้รับ buff ไปด้วยครับมันจึงทำให้ jing yuan นั้นมี damage ที่สูงขึ้นทั้งใน turn ของตัวเองและก็ใน turn ของ Lightning Lord มันเลยมันเลยแล้วก็ตัวของดรเรโชดรเรโชผมจะใช้คำว่าเป็นทางเลือกทำไมถึงเป็นทางเลือกเพราะว่าดรเรโชเขามีทีมที่ดีที่สุดอยู่แล้วครับก็คือดรเรโชเหมยซิลวูฟแล้วก็ตัวของหัวหัวหรือไม่ก็ฟูก็ได้ทีนี้ มันจะมีทีม2 DPS ก็คือเล่นเป็นดรเรโชแล้วก็มีเหมยแล้วก็มีตัวของโทปาสก็คือเป็น combo หมูคีช็อกนั่นแหละครับคือต้องบอกว่ามันมีทีมที่ดีที่สุด The Best ของดรเรโชอยู่แล้วแต่ทีนี้สำหรับคนที่อาจจะแบบไม่มีเหมยอะไรเงี้ยคุณก็สามารถเอาฮานาบิมาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการเล่นดรเรโชได้เพราะ buff มันอยู่นาน แปลว่าไอตอนที่โจมตีต่อเนื่องตอนนอก turn นะครับมันก็จะได้รับ buff ไปเหมือนกันโอเคไหมแล้วก็เคสของอาจารย์จิงหลิวก็เป็นทางเลือกครับเพราะว่าอาจารย์จิงหลิวเขามี full team ไปแล้วประกอบไปด้วยอาจารย์จิงหลิวแล้วก็เหมยนะครับแล้วก็ทิงหยุนแล้วก็หัวหัวอันนี้มัน full แบบ full power full ตี้แล้วสำหรับคนที่ไม่มีเหมยก็สามารถใช้เคสของฮานาบิมาช่วย buff ได้เหมือนกันแต่ว่ามันเป็นแค่เคสทางเลือกนะหรืออีกในเคสหนึ่งที่หลายๆคนถามผมเข้ามาเยอะมากพี่ครับและถ้าเกิดว่าเราอยากจะลองอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วพี่เราเอาเบสที่แบบไม่ต้องใส่รองเท้าความเร็วทีนี้ผมให้ฮานาบิดึง turn ขึ้นมาเบสตบป้าบทีนี้โบได้ turn ดึง turn เบสขึ้นมาเบสตบป้าบแล้วก็ stack จะได้แบบเต็มไปไวอันนี้ต้องรอ test ผมมองว่าดูน่าสนใจเหมือนกันสำหรับคนที่แบบอีกตี้หนึ่งอ่ะไม่ได้เอาโบไปใช้ก็คืออาจจะเล่นทีมนี้ได้ดีนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดสำหรับเคสที่อีกที่หนึ่งต้องการโบก็แบ่งๆกันก็ได้คุณอาจจะเอาโบไปให้เซเล่เอาฮานาบิมาให้เบสหรือสลับกันไปสลับกันมาก็อาจจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะครับผมมองว่าการมาของฮานาบิมันทำให้เราสร้างทีมได้อีกเยอะมากๆอันนี้เป็นเพียงแค่การยกตัวอย่างคร่าวๆทีมที่น่าสนใจและมาดูกันต่อในส่วนของไอเดียการทำ relic แล้วการเรียง speed ครับเอาเป็นที่การเรียง speed ก่อนแล้วกันนะครับมีข้อควรระวังก็คือว่าคุณอย่าเผลอทำฮานาบิแบบเร็วสุดในทีมนะเว้ย <laughs> คืออย่างนี้ผมพูดให้เห็นภาพ อย่างเช่นคุณมีทิงหยุนอยู่ในทีมนะครับแล้วก็มีหัวหัวแล้วก็มี dan heng มังกรใช่ไหมทีเนี้ยคุณทำฮานาบิแบบเร็วอันดับหนึ่งเลยคือ jing yuan จะมองแรง jing yuan จะบอกว่าเอ้าฮานาบิมึงแย่งซีนกูกูยังไม่ได้ buff dan heng มังกรเลยมึงดึง turn ไปแล้วแล้วมึงก็ให้มังกรตีแล้วใจเย็นนะฮะเพราะฉะนั้นเราต้องเรียง speed ดีๆก็คือว่าผมแนะนำว่าให้ jing yuan เนี่ยออกตัวแรกในทีมเพื่อเปิดมาปุ๊บแล้วก็ boost energy แล้วก็ buff ให้กับ dan heng มังกรไปเลยทีเนี้ยไอ้ตำแหน่งความเร็วที่2หรือที่3อ่ะจะเป็นหัวหัวหรือจะเป็นฮานาบิก็ได้ถ้าเกิดตัว heal เป็นตัวอื่นก็ใช้เป็นตัวอื่นได้นะครับแล้วทีนี้อันดับ4ก็คือ dan heng มังกรน่ะไม่ได้ทำความเร็วแล้วให้ตัวของฮานาบิอ่ะก็ไปดึงไป buff ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับแล้วฮานาบิที่ทำความเร็วเกิน134ยังไงมันได้ action เพิ่มอยู่แล้วพอฮานาบิได้ action เพิ่มปุ๊บแล้วก็ดึง dan heng มังกรขึ้นมาอีก dan heng มังกรก็จะสามารถได้2 turn หรือว่า2 action ต่อ1 cycle นั่นเองและมาดูไอเดียการทำ relic กันครับผมจริงๆคุณไปโด เซตของโบรเนียมาเลยก็ได้นะที่เป็น4 speed นะ <laughs> ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่ปั้นโบรเนียใส่4 speed เนาะก็ฮานาบินะครับสามารถเล่นเป็นเซต4 speed ก็ได้หรือคุณจะเล่นยำเป็น2 speed 2 HP ก็ได้เหมือนกันนะครับแนะนำว่าใส่เสื้อเป็น cri damage เพราะตัวละครตัวนี้ยิ่ง buff แรงตามค่า cri damage ที่ตัวเองมีแล้วก็ speed แน่นอนว่าทำเกิน134ขึ้นไปก็คือการเรียง speed ไอเดียเหมือนกันที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้แหละว่าอย่างน้อยให้อยู่ในอันดับ2อันดับ3นะครับจักรวาลประดับที่ผมมองว่าดีมากๆคือโลก7เว้ยเนี่ยเราให้3ตัวละครที่เหลือที่เป็น sup ใส่โลก7ไปเลย jing yuan ใส่โลก7หัวหัวใส่โลก7ฮานาบิใส่โลก7 cri damage ที่ buff ให้กับทั้งทีมมาโยนเข้าฮานาบิอีกฮานาบิเอาไป buff dan heng มังกรอีกโหแรงแบบแรงขี้แตกอ่ะ นะครับแนะนำเลยลูกแก้วใช้เป็น HP หรือเป็น Def ก็ได้ส่วนเชือกหรือว่าสร้อยนะครับก็แนะนำว่าเป็น ER แหละเพราะ ER เราเอามาวน ulti ได้ไวคือเข้าใจแหละว่าฮานาบิอ่ะเขาเป็นตัวที่วน ulti ไวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดมันไวมากกว่าเดิมมันไวยิ่งขึ้นมันก็สแปมแต้มกันได้แบบรัวๆๆๆเลยไงก็แนะนำว่าใส่ ER ไปเลยนะครับผมแล้วก็อีกในเคสกรณีหนึ่งถ้าเราเล่นเป็นทีม mono quantum หรือเล่นเป็นตัว damage quantum ก็สามารถไปใส่โลก8ก็ได้จะได้มา buff ธาตุเดียวกันนี่ก็จะเป็นไอเดียคร่าวๆในเรื่องการทำ relic สุดท้ายมาดูเรื่อง light cone กันครับอันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอทำในคลิป preview อีกทีหนึ่งนะครับถ้า อวยโอเคเปิดประจำตัวได้ประจำตัวมันให้ค่าความแรง cri กับผู้สวมใส่ครับแล้วก็สามารถ buff cri rate cri damage ให้กับทีมอีกมันก็ทำให้ทีม damage สูงขึ้นหรือในอีกเคสหนึ่งถ้าเกิดเราเรียง speed กันมาแบบดีๆแล้วเรา set combo มาดีแล้วก็คือให้ตัวของฮานาบิดึง turn มาแล้วตัว DPS ของเรามัน action ต่อกันก็สามารถใช้เป็น light cone ของโบรเนียได้ ก็จะได้รับ buff จาก LC ของโบเนียไปด้วยสำหรับตัว DPS ที่มาเล่นคู่กันกับฮานาบิครับผมหรือในเคสที่คุณต้องการเร่ง action แบบเยอะๆ ก็อาจจะใช้เป็น light cone ชิ้นอื่นๆที่มันสามารถเร่ง action ได้ หรือถ้าเกิดเป็นในเคสที่แบบเล่นเป็นทีม mono quantum ก็อาจจะใช้เป็นรูปแอสตาก็ได้นะครับผมเพราะว่ามันสามารถ buff ทีมธาตุเดียวกันได้จริงๆไอเดียการเล่นนะมันมีหลากหลายมากๆถ้าเกิดใครที่อยากจะประหยัดงบ save งบก็อาจจะใช้อะไรโคนของโบเนียก็ได้ครับเผื่อบางคนมีแต้มเหลือแลกมามีหลายอันก็ได้เหมือนกันและนี่คือภาพรวมคร่าวๆของตัวละครตัวนี้ครับฮานาบิผมมองว่าเป็นตัวละครที่น่ามีติด ID และควรมีติด ID ถามว่าไม่มีมันเป็นไรไหมมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดมีอ่ะมันเปิดตี้เปิดทีมใน ID ของคุณได้เยอะมากแล้วก็มันสามารถแบ่งเบา support ไปเล่นตี้ที่อื่นได้เยอะขึ้นด้วยครับ แล้วถ้าเกิดเรามองในระยะยาวระยะไกลๆสมมตินะอนาคตมันมีมอนที่บอกมันมี debuff แบบลบแต้ม skill เราเข้ามาอย่างเงี้ยใน MOC สมมตินะแล้วมันแบบมันดูโอ้โหยิ่งเป็นหน้ากูหยิบเป็นหน้ารำคาญจังเลยว่ามันเป็น debuff แบบลบแต้มถ้าเรามีฮานาบิมามันก็ทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายขึ้นหรือเป็นทีมที่ต่อให้มันแทบไม่ได้ใช้แต้ม skill เลยเราก็ให้ตัวละคร sup เราอะสแปมแต้ม skill ไปเลยครับอย่างเช่นมีหัวหัวก็ spam ulti เต็มไวอย่างเงี้ยหรือแบบ jing yuan ก็ spam ไป ulti เฮ้ยเต็มอีกแล้วแล้วก็ buff ไปแล้วก็วนๆไปยังไงผมมองว่าตัวละครตัวนี้มันก็ใช้ได้ยาวแล้วมันดีมากๆเลยควรมีติดไว้ใน ID สักตัวหนึ่งโอเคบ่ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าและก็ใน live stream ช่องออโต้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว bye.